คลิปนี้ผมพามาชมน้ำตกเหวนรกเขาใหญ่นะครับ อยู่ฝั่งปราจีนแล้วนะฮะ
วัยรุ่นเขาเล่นกันมีแต่ลูกลิงไง
นี่นะทางเข้าไปจากที่จอดรถ น้ำตกเหวนรกนะครับ เมื่อหลายปีก่อนก็เป็นข่าวที่ว่าลูกช้างนะครับ ตกมาหลายเชือกเลยนะครับ เสียดายมากเลย ทางเดินก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นถนนปูนเดินสบายๆนะครับ อาจจะมีความชันบ้างนะครับ ตอนที่ใกล้จะถึงที่ดูน้ำตกนะฮะ น้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่ใหญ่และสูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ถ้าเราขึ้นทางปากช่องนะ ผมว่ามาถึงน้ำตกนี้ก็ประมาณ
มาถึงอีกสะพานหนึ่งนะครับ
สี่สิบโลได้นะ
ดูวิวข้างสะพานนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
หลังที่มีช้างตกมาลูกช้างตกมาหลายเชือกนะครับ เขาก็มีแนวกั้นนะฮะรั้วธรรมชาติปรับเฝ้าระวังช้างมากขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและช้างเองนะครับ ผมไม่รู้ระยะทางที่แน่นอนนะ แต่กะกะเอาก็ประมาณกิโลครึ่งนะ กว่าจะถึงน้ำตกนะ ระยะทางที่เดินไปนี่นะครับ ก็เดินสบายๆ ชมนกชมไม้ แล้วก็มีสะพาน ให้ ดูนะครับ ก็มีน้ำไหลนะครับ มีสะพานใหญ่อยู่สะพาน ตรงนี้นะครับ ที่กันช้างที่ผมบอกนะครับ หลังที่เกิดเหตุการณ์เขาก็มีการเฝ้าระวังนะจุดสกัดช้างป่านะ
ตรงนี้เขาบอกว่าจุดสกัดเฝ้า
เพื่อความปลอดภัยของช้างและของตัวนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ช้างป่านะครับ เห็นไหมครับเขากั้นไม่ให้ช้างป่าเข้ามานะ นี่คือกำแพงนะครับ เราสามารถเดินทะลุไปได้ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ นี่คือจุดชมวิวด้านบนนะเราต้องไปดูตรงนู้นเราต้องขึ้นไปอีกนะเราต้องปีนขึ้นไปนะครับ นี่นะช่วงนี้ต้องปีนขึ้นไป ขึ้นแล้วตอนนี้เราลงเลยนะเพื่อที่จะไปยังจุด ชมนะ ตรงนี้ก็ชันพอสมควรนะครับ ชันพอสมควรเลยนะครับ
เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงน้ำตกนะ เป็นเสียงธรรมชาตินะครับ
เห็นไหมครับ
ทำให้เราสดชื่นขึ้นนะครับ ตอนลงไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนขึ้นก็เล่นเอาหอบเหมือนกันนะแต่ระยะทางก็ไม่ได้ยาวนะครับ
โอ้ นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะ
ก็ประมาณขึ้นมาสักร้อยเมตรได้นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เรามาแต่เช้านะครับ อ่า แล้วก็เป็นวันธรรมดา ก็อาจจะคน ไม่เยอะนะครับ นี่นะฮะ น้ำตกก็เขาบอกว่ามีความสูงประมาณ หกสิบ เมตรด้วยกันนะ ตามที่ป้ายที่เขาเขียนเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ น้ำเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนธันวาแล้วนะครับ น้ำก็น้อยนะครับ นี่ถ้าช่วงที่น้ำเยอะๆนะครับ ละอองน้ำตรงนี้นะครับ จะมาโดนตัวเราเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่โดนนะครับ เพราะว่าน้ำเขาน้อยนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ น้ำไหลจากข้างบนนะครับ มาทางด้านล่างตรงนี้นะ ผมจะแพนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะ
นี่คือตอนขึ้นนะครับ ดูครับชันมากเลยนะ นี่นะครับศูนย์ เอส โอ เอส อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงศาลาตรงนี้ ตรงทางเดินที่จะลงไปนะครับ
ตอนนี้ก็ออกจากน้ำตกเหวนรกนะครับ ไปที่อื่นต่อนะฮะ ติดตามรับชมผมด้วยนะครับ